เชอรี่จัง
ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณวิทยุทรานซิสเตอร์จากคุณแม่นานานะครับผม ที่ได้มอบให้เชอรี่มาฟังเพลงนะครับผม ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับ <laughs> เชอรี่ได้ฟังเพลงนะครับ ฟังเพลงอารมณ์ดี <laughs> เปิดวิทยุให้เชอรี่ฟังสักหน่อยนะครับ โอ้ย ไก่เนาะ สมาชิก ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่นานานะครับผม ที่มอบวิทยุให้เชอรี่ได้มาฟังแก้เหงานะฮะ โอ้ ยืนแอคชั่นเลยนะครับผม ยืนแอคชั่นกินอ้อยสบายใจเลยนะครับ เฮ้ย เซ่ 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 โอ้ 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 ไก่ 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 จิก จิก จิกกระทุง จิกกล้วย ไก่เอ้ย โอ้ แอคชั่นนะครับผม ยืนแอคชั่น ไขว้ขาหลังกินสบายใจเฉิบฟังเพลงนะฮะ
อยู่กับรายการผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ปิงปองสูตรกัลยา อยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังนะคะ กับบทเพลงเมื่อกี้นะคะ บทเพลงที่ชื่อว่ายื้อนะคะของคุณปรีชาปัตไทยนั่นเองนะคะ
เอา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 ไก่เอ้ยไก่
เป็นเพลงที่ประกอบภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อกี้เราก็เพิ่งคุยกันไปได้ข้อเดียวเอง ข้อคิดดีๆจากหนังสัปเหร่อที่ปิงปองเองก็ไปดูมาแล้วก็ไป search มาใน
กราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบคุณคุณแม่นานามากๆเลยนะครับผม
True ID นะคะก็เขียนไว้ดีมากๆนะคะ
ที่เมตตาวิทยุให้เชอรี่ฟังนะครับผม
อย่างที่สองค่ะคุณผู้ฟังคะการไม่เลือกปฏิบัตินะคะ
กราบขอบพระคุณนะครับผม
ซึ่งแน่นอนการไม่เลือกปฏิบัติเนี่ย
สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตแปลงหญ้านะครับผมปลูกล่าสุดที่ นะครับผม ขึ้นเยอะนะครับผม ก็ โอเคอยู่นะครับ หญ้าขึ้นทีดีอยู่นะครับผม ขึ้นขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม ที่ ก็มาเสริมมาเติมก็ขึ้นเหมือนกันนะครับผม นู่นนะครับผม เป็นร่องยาวนะครับ ร่องยาวเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับ ดีใจนะครับผม ที่เห็นหญ้าขึ้น ดีสวยงาม แรกๆตกใจมากเลยนะครับผม ลอง ติดถนน ดีใจมากเลย ชื่นใจ ที่เห็นหญ้าขึ้นมาขนาดนี้นะครับ ชื่นใจมากเลยนะครับผม ช่วงนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่อยนะครับ ติดแล้วขึ้นมาแล้วก็โอเคแล้วนะครับผมเป็นลำต้นขึ้นมาแล้วก็ โอเคแล้วครับ ครับมาดูส่วนของอ้อยนะครับส่วนของอ้อยก็ จะช้ากว่าหญ้านะครับผมอ้อยจะออกช้ากว่า ก็ ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับผม อ้อยนะครับ โตช้ากว่าหญ้านะครับ มอง เห็นแตกหน่อเยอะเหมือนกันนะครับโอ้มันมีทั้งหมาทั้งไก่นะ หยอกล้อเล่นกันตรงนี้ ก็โอเคอยู่นะครับผม แตกขึ้นมา ที่พอสมควรนะครับ ผลงานของอ้อย ก็มีหวัง แต่ละร่องนะครับ เจริญเติบโตหญ้า ช้ากว่าหญ้านะครับ บริเวณนี้ ทำไม <laughs> เงียบๆไม่ค่อยขึ้น หน่อแทงยังไม่ทะลุก็มีเลย จะลึกไปหรือเปล่าเนาะ มีโผล่มาอยู่นะครับ บริเวณนี้ไม่ค่อยขึ้น ซีกอ้อยกับซีกหญ้า อ้อยจะเจริญเติบโตไวกว่านะครับ หญ้าฮะ อ้อยจะช้ากว่าครับผม ครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ